6 โมงเช้าเด็กอาบน้ำไปโรงเรียน คนแก่ก็ไป ฝนก็ตก ขึ้นบ้านไปเลย ตีอกเลย ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านไป
ไม่ได้กับข้าวคือ ได้โก พุ่งอะไรของมัน
ไม่ลงคนตกคนตก
ข้าวคือมัน
ปื้อ ขึ้นบ้าน ไปไปไป ไปขึ้นบ้านไปตีอกเลยหัวเช้า ทอดมาทำอะไรตรงนี้ หยอกน้นแล้วมัน
โอ้เหมือน ไปไหน ทำมา
รถชนนอน ไปบ้านไปนู้สมพงษ์เรียกนู้
ไปมา
สมพงษ์วะกลับบ้านวะ นู้สมพงษ์ยืนเยียกอยู่หน้าบ้านนู้
คือโอกาส ของเราบักปูเอว
ไปนู้ ไอ้ชอบไม่ต้องตามมา รถชนนั่นออกนู้นนั่น มาตั้งไกล
ไอ้อ้วนแต่ว่าคือการ มันเป็น ไอ้
เลิกแป๊บเดียวอีออกนู้นเนี่ย
ว่า
ดู อีไปไหนหัวเช้าอ่ะ ไปไหน
วัดทุ่ง วัดหาทุ่ง
วัดตารุ่งไปทำอะไรอ่ะ เด็กมันเรียนตารุ่งไม่ใช่ตัวเองอีไปวัดตารุ่ง
ไอ้รับได้เรื่อง บอกว่า
มาเด็กจะไปโรงเรียนคนแก่ก็วุ่นวาย ใส่รถไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจับอาบน้ำ รถก็น้ำมันหมดรถก็ตายโอ้ยเหนื่อย กระติบ กระติบกระติบกระติบ พอเถอะ รอบแรกอาบน้ำเรียบร้อย เที่ยวไปตามตะวัน ดื้อไปทุกวัน 110 <laughs> อร่อย
อะไร
ซนอย่างเดียว เที่ยวจริงๆ
เด็กเล่น โอ้โหเกิดมา
ฝนก็ตก ฝนตกหนักแต่เช้าเลย ฝนตกหนักเลยทุกคน ย่าบุญก็ซนตั้งแต่6 โมง พอเผลอแป๊บเดียวออกเกือบออกถนนเลย ซน อาบน้ำแล้วเย็นเลย ตากฝนเนาะ
ไปไง
ใช่อ่ะ
ว่าอ้วนไม่ชอบ
อ้วนแหละ ฉันเป็นคนอ้วนเธอเป็นคนแห้ง เธอน่ะซน ฉันอ้วนแต่เธอซน กินข้าวในรถ กินผักดีต่อสุขภาพ
นะ
ร้อนร้อน ต้องเป่าก่อน
เอ็น วันที่
รถบ้าน นี่คือรถบ้าน ร้อนร้อน เป่าไว้ดี ไปเที่ยวแดดออกแล้ว รถสตาร์ทไม่ติด เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว บ้าอีกแล้วอายคนนู่นคนมองมาจากถนนนู่นหนุ่งผ้าทุ่งเร็วไม่ทอด อายคนถ่ายได้แต่หัวนะเพราะว่าอายคนโป๊โปอยู่นู่นรถ10 ล้อเห็น ปูเปี้ยนนุ่งให้ดีแล้ว
อืม
ก็และมารวย ตัวเฝ้าย่าบุญเมื่อหลายปีที่แล้วตอนนี้ ไม่ต้องเฝ้าแล้ว
ไอ้บ้านโอ้โห